เรือก็ได้ทิ้งเราไปแล้วครับคนดู ตอนนี้ขอวางปืนมาเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดหน่อยนะ หลังจากตัวเองไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับช่วงนี้มันเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลย ช่องก็โดนปิดกั้นครับนะ อารมณ์เล่นเกมแม่งก็ไม่มี เอาจริงอะช่องเราที่มันเป็นอย่างเงี้ยน่าจะเล่นเกมกับ FC ทำคลิปเล่นกับคนดู กับเพื่อนๆนะ แต่ขอบอกก่อนมันไม่มีอารมณ์เล่นเกมด้วยครับนะ มันเฉยๆอะ บอกไม่ถูกอะ ก่อนหน้านี้ตัวเองก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะแต่อยู่ดีมันก็เป็นแบบเนี้ย เฮ้ย หมี เกมนี้คือเกม Survival Craft นะอย่าไปใกล้พวกนี้นะ พวกหมีพวกอะไรอ่ะ ผมก็มาทางนี้กัน ไอ้พวกนกนี่ก็ข้ามได้นะแต่ต้อง เลเวลสูงกว่านี้มีหอกมีธนูก่อน ตอนนี้เราต้องเริ่มตัดไม้ครับของเหมือน Minecraft นั่นแหละ ก่อนหน้านี้ไฟมันดับครับผมทำคลิปเกมนี้ไปแล้วแหละ แต่เวลานอนปุ๊บมันเด้งออกครับให้เราอัปเดต เกมนี้โหลดตั้งนานแล้วไม่ได้เล่นสักที เล่นในกอยขำกันไปอะไรประมาณนั้นนะ แต่มันไม่มีอารมณ์พวกนั้นครับนะ มันเฉยๆอ่ะ ผมก็เลยต้อง ทำใจไปก่อน ช่องก็โดนปิดกั้นอีก ไม่ได้โดนปิดกั้นเพราะ YouTube นะ จากใครบางคนครับนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความไว้ใต้คลิป ใครแล้วแต่ที่มาเห็นข้อความก็ฝากแชร์ด้วย นะแต่ไม่พูดออกจากปากแล้วนะถ้าอยากจะเห็นพูดออกจากปากก็ไปดูใน TikTok เอา TikTok ผมพูดหมดเปลือกเว้ยหมดเปลือกแน่ มันทำให้ผมเป็นแบบนี้ครับคนดู มันทำให้ผมเป็นแบบนี้ผมไม่ยอมแน่นอน นะอย่านอกเรื่องเลยเล่นเกมดีกว่าอย่าไปซีเรียส เล่นไปไม่สนุกก็เล่นไปงั้นๆ ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อน ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว เอาปลาเข้าปากไปก่อน ของพวกนี้ไม่ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ เกมเนี้ยเราต้องนอนนะตอนกลางคืนอ่ะถ้าไม่นอนอ่ะ ไอ้พวกหมาป่าพวกหมีอ่ะมันมากระทืบเราแน่ เอาจริงมันมากระทืบเราแน่ เราต้องนอนในดินก่อนอ่ะขุด โพรงเฮ้ย ขุดยังไม่ได้เว้ย ต้องไปหานี่ก่อนเผื่อเจอหิน ตอนนี้เราต้องอยู่ในดินก่อน มีปะแถวนี้ มันอยู่แถวๆนี่แหละ ไอ้ อะไรไม่รู้อ่านอังกฤษไม่ออกครับ เฮ้ย หมีปะน่ะ น่าจะหมีครับ ใครที่เล่นเกมนี้น่าจะรู้ดีอะแม่งโคตรยากเกมนี้ จะลงเหมืองไปขุดเพชรขุดอะไรไม่โคตรยาก เจอลาวาก็ร้อนสมจริงมากนะเกมนี้ โดนฝนไปมากๆมันก็เป็นไข้ ต้องไปนอน ไม่เห็นว่ะเฮ้ย ไม่มีว่ะ งั้นขอคราฟก่อนแล้วกัน หมูป่าเนี่ยจริงลงน้ำดิกูจะเอาเนื้อมึงเอาหนังมึงลงดิ ในน้ำมันมีปลาปิรันย่านะ ไม่มีด้วยเกมนี้ อะไรวะเอ้ยจิบหายแล้วเจอหมี ระยะการมองเห็นมันไปแค่ไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว อ้าวฝนหยุดตกแล้ว อ้าวยังไม่หยุดนี่หว่า ไม่เห็นวะ ตรงไหนของมันวะ ไอหมีอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ มันน่าจะมืดในเร็วๆนี่นะมั้ง งั้นขอคราฟไว้นี่ก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตัวนี้เขาเรียก อะไรวะกูจำไม่ได้แล้ว เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ ก็ดูตอนกลางคืนแม่งไอ้พวกนี้มาเต็มเลย เจอไข่ครับ เฮ้ยฟักทอง ฟักทองกินได้ครับเอาไปปลูกได้ เอาไปทำสวนได้ฟักทองอ่ะ ผมจะดูอารีนาก็อย่ามานี่นะ อารีนา ผมเล่นเกมไปเรื่อยๆเกมไหนแล้วแต่ที่เล่นแล้วตัวเองรู้สึกดีกับมันก็เล่นไป ก็เลยรื้อฟื้นความทรงจำหน่อยครับ เพราะเกมนี้เป็นเกมที่ยังเล่นตั้งแต่เด็กเนี่ย นะ ตั้งแต่ยังเด็กกระโปงทำคลิปแรกๆเลยเกมนี่แหละ แม่งพิกเอ อะไรวะเรียกอะไรนะลืมชื่อไปหมดแล้ว ปิดครับต้องปิดนะไม่ปิดไม่ได้นะปิดตายนะถ้าไม่ปิด ดูหลอดไอ้แดงๆตรงกลางดิ แดงเป็ดเลย มันร้อนครับมันร้อน เราต้องออกห่างๆหน่อยไหมถ้าห่างๆมันจะลดลง ถ้าหนาวมันก็ขึ้นสีฟ้าๆอ้าวนี่ไงแร่เจอแล้ว มันอยู่ใต้พื้นดินผสม ผมยังไม่นอนนะขอขุดเอาร่องเอาแร่ก่อน แม่งโคตรคิดถึงเลยในวัยเด็กครับคนดู โคตรคิดถึงอ่ะดูดิหมามันหอนแล้ว เอาจริงอ่ะตอนคืนไอหมาป่าเนี่ยมันกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้นั่นน่ะ แม่งกระโดดโคตรสูง ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่มันเวอร์ชันอะไรแล้วก็ไม่รู้มันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ มีอัปเดตอะไรเยอะแยะมามากมายครับ ยังไม่มีนี่ครับไอ้ท็อต นี่มันกำลังง่วงมันง่วงนอนแล้วเราต้องนอนนะเอาจริงถ้าเราไม่นอนมันก็นี่เพลีย ป่วยตาย ก็เอาแร่นี่ก่อนเอาไปใช้ก่อน เอาจริงก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้นะ ก็แค่เอามามันนิดหน่อยๆก็พอแล้ว นี่ไงได้แล้ว นี่หมามันเห่าหอนเราแล้วทีนี้ เอาหินครับ เอาหินไปทำขวาน เลเวลได้มันก็ดีนะเลเวล จะได้อัปเกรดครับจะได้วิ่งไวขึ้นอะไรดีขึ้น อัดคลิปสัก เท่าไหร่ไม่รู้20 นาทีพอมั้ง ตัดต่อนะตัดต่อให้เหลือสัก20พอ เอา จิบหายแล้วมึงจะตื้อแล้วมึง ไปตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันไปตรงไหนวะ นอนตรงนี้ได้ไหม ขนอนก่อนแล้วกัน จะตายแล้ว อ๋อเจอแล้วทางออก ออกมาก็ต้องระวังหมาด้วยหมาอัดอยู่แถวๆนี้ ตอนนี้เราต้องไปไล่ฟาร์มครับตอนนี้ ไป หาอะไรนะ ฟักทองเรามีแล้วนี่หว่าฟักทอง ผมว่าผมตัดไม้ทำมานี่ดีกว่านะ เมื่อกี้เราไม่ได้ออกมาครับ เอานี่มาแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิขวานทำขวาน ขวานทำไงวะ เอ้าไม่ได้จะทิ้งครับ ไอ้นี่มันไม่ใช่ขวานอะขวานทำไงวะ ทองแดงอะเรียกทองแดงไปหาทองแดงแล้วก็ไปหาเหล็ก ครับจากทองแดงแล้วไปเหล็ก ครับนะ แต่ตอนนี้เราต้องทำบ้านก่อนนะ ทำบ้านตรงไหนดีอะ บ้านไม้น่าจะพอละ ใครทำอะไรกันครับ ส่วนตรงนี้ปืนเรายังไม่มีครับปืน ขอวิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ปืนมาใช้แน่นอนเอ้ยเจอฟักทองอีกแล้ว ฟักทองกินได้นะฟักทอง เอาไปปลูกได้ด้วย แดกก่อนแล้วกัน แดกก่อนแดกก่อน ทำบ้านแถวนี้ก็พอแล้วเอาไม้มา เดี๋ยวจะทำสวนแถวๆนี้ด้วยเลย ไม้ บ้านเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่ ขยับมาทางนี้นิดนึง เมื่อกี้เราเจอถ้ำอยู่ฝั่งนู้นนะถ้ำครับคนดู แค่นี้ก็พอแล้วตรงนี้เป็นทางออกครับตรงนี้ เอาอันนี้มาวางก่อนโต๊ะครับ โต๊ะครับน่าจะอยู่ตรงนี้โต๊ะครับตรงนี้ บ้านแบบธรรมดาธรรมดา แค่นี้น่าจะพอแล้วบ้าน เอ้าไม่ใช่ผิด ไม่เอาเอาออกดีกว่า ทำเป็นกระจกดีกว่าตรงนี้คนดู แล้วก็ไอ้นี่ครับยังไงนะ ไม่พอว่ะคนดูผมต้องไปตัดอีก ทำหลังคาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหมามันมากัดเราตอนคืนครับ ใช่เหรอวะ โอเคน่าจะใช่ครับคนดูถูกแล้ว แม่งไม้ก็ใช้เยอะจริงเว้ย เอาจริงทำบ้านอยู่บนต้นไม้ได้นะ แต่ไอ้พวกใบไม้พวกนี้ไอ้พวกหมาป่าพวกหมีมันพังได้คนดู คือมันพังบ้านเราได้เอ้ย โอ้เจ็บเลยแม่งเอ้ย บ้านแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อน ทีนี้ก็เหลือไปตัดไปเอาทรายอะ ทรายตรงไหนมีวะ อันนี้จะพังละ เอาพังละไปเอาไม้ใหม่ครับ กดไปครับอย่ามาลีลา ตัดไม้มาด้วย ซ้ายตรงไหนวะ มีหมอกลงด้วยคนดูหมอกลง มองอะไรไม่เห็นเลย ผมจะเก็บฟักทองไว้นะครับปลูกข้าวปลูกอะไรเยอะแยะ เจอทรายละ ไอ้พวกพืชตัวนี้ก็ต้องเอาไปปลูกนะครับคนดู ทำไมได้ยินเสียงแต่หมามันขู่วะ วิ่งตามกูปะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้จะทำบ้านให้เสร็จก่อนคนดู เอาไปเยอะๆเลยสัก 20-30 พอ ไหนก็มาละ พังไปละ ขุดช้ากว่าเดิมเลยทีนี้ พอ30พอละไป ยังไม่มีนี่เลยวะ เนี่ยกล่องเก็บของครับ กล่องเก็บของเอาของไปเก็บก่อน อย่างเช่นไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ เก็บไปครับเก็บก่อน ตอนนี้ยังไม่สำคัญ ตอนนี้ผมต้องไปหาหินก่อนคนดู หินก็คือขุดลงดินเนี่ยขุดไว้ข้างล่างนี่แหละ ถ่านยังไม่เจอเลยถ่านอยู่ไหนไม่รู้ เอาหินไปเยอะนิดนึง ถ้าเจอพวกสิงโตพวก เสือดำเนี่ยเรียบร้อยเลยตายเลยแหละ ไม่เจอถ่านเลย แร่อะไรวะเนี่ย จำไม่ได้แล้วคนดู มันคือแร่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ มันใช่ทองแดงวะเนี่ย มันใช่ทองแดงเปล่าวะ เอาไหนทางออกวะเอาเนี่ยทางออก เอาหินไปวางทำไอ้นี่ ทำเตาเผาครับ เตาเผาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เผาอะไรนะ ไม่เห็นเมื่อกี้เผาไม้ปะ เอา นี่ปะ ไม่ใช่ เอามาเป็นฐานก่อนนะครับเป็นฐานก่อน เนี่ยเป็นฐานก่อน เอาเป็นฐานก่อนนะครับคนดู แล้วเราก็คราฟของเป็นนี่ท็อต เนี่ยได้ท็อตมาแล้ว ปักครับปักไว้ ไอ้นี่เราก็เผาไอ้ ทราย ไหนทรายวะ เฮ้ยฐานมีเนี่ยเอาฐานไปใช้เลย เอาทรายมาปิดไอ้นี่ก่อนครับมาดู เอ้ยเสียงมันคนต่อยกันอย่างเงี้ยคือมันมีหมากับอะไรไปกัดกันครับนะ ถ้าเราไปแจมอาจจะได้เนื้อมานะเนื้อ เริ่มมืดแล้วดูเริ่มมืดแล้ว ตัวนี้ขอปิดก่อนแล้วกันนะเองอย่าเข้ามา ในที่ของเอง นะ ตอนคืนเราดูได้เลยครับตรงนี้เต็มเลยตรงนี้ เหลือ2ครับ2ไว้ตรงไหนดีวะ อย่าเข้ามาเข้ามาทำไมมึงมีประโยชน์ โอเคตอนนี้เหลือแค่ประตูครับประตูยังไม่มี เผาแร่นี่ไป เอาเป็น เดี๋ยว แล้วก็ใช้ไม้เผาไม้เป็นถ่าน เข้าใจทำไป ดูดิ ดูดิ มันมืดตื้อๆเลยดูดิ แหมดูเฮ้ย อย่า ดูดิ มืดตื้อๆเลยดูดิ เสียงไอ้พวกนี้มันจะฆ่ากันตายละ ตรงนี้เนี่ยเป็นกระจกแบบใหญ่ๆนะตรงนี้จะได้มองเห็นทุกทิศทางครับ ตรงนี้ก็ด้วย มองเห็นก็ตรงนี้กับตรงนี้เองอะ ตรงนี้จะเป็นที่นอนครับตรงนี้ เดี๋ยวเราขอนอนเลยเลยกันครับนะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอปิดคลิปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดิจ้ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามดู